คลิปนี้มีโปรนะครับ เดี๋ยวผมจะแถมเลเซอร์นะครับ อันนี้ถ่ายสดวันที่ 20 นะครับนี่นะบรรยากาศอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะลงสีที่นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศพี่ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเวลาก็ทำงานกันนะครับ แล้วก็ส่งจริง ๆ นะครับ โปรนี้นะครับ ผมถ่ายทำเป็นวันที่ 20 เดือน 8 นะครับ พาไปเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องนะฮะไปทางนี้ก่อนก็ได้ไปโมยังไงบ้างนะครับ มีลูกค้าถามนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับพี่น้องนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยางนะครับ ยางเดิมๆเนี่ยนะถ้าเกิดคุณพี่จะมีแล้วจะโมยังไงบ้างก็จุ่มน้ำประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ในลองรีดเบิ่งดูตะโกนะ เป็นไอเดียดีนะพี่นะครับ ตัวลูกปืนเดิมๆมานะครับจากเมืองนอกเนี่ยมันจะเป็น 4.5 มิลเราจะต้องเอาลูกปืนออกเนี่ยเขาไล่รีดอย่างเงี้ยง่ายๆนะครับรีดฟึบลูกปืนมันก็จะกระเด็นออกนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเปลี่ยนใส่ลูกใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดคุณพี่สั่งกับผมก็คือไม่ต้องไปนั่งทำเองนะฮะเสร็จแล้วก็จะมีอุปกรณ์เปลี่ยนนะครับ ถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะจบคุณพี่ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ ตัวง่ามบางตัวมันไม่รองรับนะฮะลูกปืนยังเล็กเกิน สรุปก็คือผมถ่ายทำให้ดูว่าเราทำจริงเราโมจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวผมแถมเลเซอร์ตัวเล็กให้โปรนี้นะครับพี่โปรวันที่ 20 เดี๋ยวผมจะเอาไปส่งชุดนี้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่นะฮะก็พออยู่พอกินพอสร้างรายได้นะฮะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ครับพี่น้องนะฮะตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับหนึ่งตัวนะฮะถ้าเป็นทรงนี้ถ้าเกิดคุณพี่จะสั่งในราคาผมโปร1,500มีอะไรบ้างนะครับลูกค้าก็จะถามเยอะ ผมแถมเลเซอร์เพิ่มเติมให้นะครับเฉพาะคลิปนี้นะครับเลเซอร์มันจะมีสายอ่อน ไม่เอาสายอ่อนก็ถอดสายออกไปเปิดปิดตรงด้านหลังก็ได้นะครับ เวลาหาอยู่ก็ให้กินกลางคืนเนี่ยกดตรงนี้มันจะติดพี่เนี่ยกดปุ๊บปุ๊บมันก็จะติดนะเห็นไหมแสงแดงอยู่ตรงนี้นะกดตัวนี้มันก็จะติด ถ้าเราปล่อยมันก็จะดับ มันจะไม่ตาลายนะครับ เจอเป้าปุ๊บแล้วก็กดมันก็จะอยู่ได้เป็นนานอยู่ได้เป็นเดือนเลยแหละนะฮะผมมีลูก 9 มิลให้ 1 กล่อง 100 นัด แล้วก็มียางเพิ่มเติมตรงนี้ให้นะครับ 1 ชุดนะครับ แล้วก็จะเป็นเซตนี้นะครับ มียางก็อยู่ประมาณนี้1,500 1,500ได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วผมโมนะครับพี่ลองไปดูกันว่าผมโมยังไงบ้างนะครับ ตัวง่ามนะครับให้เรากดตัวนี้ออกลูดไปเลยนะพี่เห็นไหมฮะมันจะหนึบๆมันจะไม่คลอนนะครับ อันนี้คือตัวง่ามมีที่นี่ที่เดียวในโลกด้วยพี่นะฮะตัวง่ามชุดนี้นะครับเป็นโมผมโมให้ใหม่หมดนะเห็นไหมฮะเลื่อนลูดแรงต่ำก็จะเงียบเวลาเหยียบ แล้วมันก็จะไม่คลอนนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะหมายถึงเรื่องความแม่นนะฮะแล้วทำ safe กันลั่นด้วยนะครับต้องถอดชุดนี้ออกมาโมใหม่นะครับ โมตัวทำ safe โมเรื่องไม่ให้มันคลอนนะครับแล้วก็ทำเรื่องยางนะครับ คุณพี่จะได้จบทีเดียวเวลาสั่งแล้วราคานี้ถูกมากตัวผมโปร1,500นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวนี้เดี๋ยวพาไปดูเบอร์โทรอีกทีนึงนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ในราคา 1,500แล้วแถมเลเซอร์ คุณพี่ก็เลือกว่าจะเอาไม้สักเบาหน่อยปลวกมอดไม่กินนะครับ ผมมีกำคอเรียบๆทรงนี้ ถ้าชอบไม้สักก็เอาเป็นแบบนี้นะครับ นี่พี่นะครับ ช่วงชักจากหัวไกเลื่อนลูดมาจนสุดก็อยู่ที่ 75 เซนนะครับ ตัวยางเนี่ยมันจะพอดีพอดีเลยพี่ถ้ายืดมากไปกว่านี้ตัวยางมันจะขาดนะครับ เอาไม่อยู่ เพราะฉะนั้นคุณพี่จะเปลืองนะครับ เท่านี้ก็แรงครับ ลองเอาไปลองดูก่อน ง่ามสแตนเลสนะครับแล้วก็มีปิดด้านหน้าก็คือเป็นยางปิดแล้วก็มีน็อตยึดลงตัวหมดนะครับพี่ทำจบมีปัญหาตรงไหน ผมแก้ให้หมดเลยไกปืนจะเป็นตัวสแตนเลสเกรดดีสุดนะครับไม่ใช่อลูมิเนียมนะพี่อลูมิเนียมไม่ได้ทำตัวขากล้องที่ใช้กับเลเซอร์รุ่นนี้จะต้องเป็น 22 มิลนะครับไปใส่ 20 มิลล็อกไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นจบที่นี่ทั้งหมดเลยราคาเหลือ 1,500 ครับ กำคอเรียบๆนะฮะบางคนแบบว่าชอบแบบ มีลวดลายหน่อยฮะตรงนิ้วมือนะครับพี่กว่าจะทำได้นะเห็นไหมฮะราคา 1,500 ราคาเดียวกันหมดตัวนี้เป็นไม้สักกำคอล่องนิ้ว นะครับอันนี้เป็นตัวกำคอล่องนิ้วสั่งมาเลยครับ ของผมจะส่งวันต่อวันนะครับ ตัวนี้ผมมีทรงไม้ประดู่เป็นทรง B ทรง A หมดอยู่ที่การผลิตอยู่นะอันนี้เรียกว่าทรง B แล้วกันทรง B มันจะเรียวๆครับเป็นไม้ประดู่ราคาเดียวกันหมดครับ ชุดบนจะเป็นชุดเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นดูเลือกพันท้ายอย่างเดียวทรง C ครับ มันจะยาวๆเรียวๆหน่อยทรง C นะครับ C ประมาณนี้คุณพี่ลองดูว่าชอบตัวไหนแล้วก็เอาตัวนี้ละเตตาชอบตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นทรงใหม่ล่าสุดเป็นตัวทรง D นะครับตัวทรง D นี่ ตัวพันท้ายจะคล้ายๆกับตัว C นะแต่ว่ามันจะโค้งลง มันก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบนึงสวยไปอีกแบบนึงนะครับเฉพาะพันท้ายนะครับวิ่งอยู่1,000 กว่าบาทนะครับพี่ไม่เชื่อลองดูนะฮะตัวพันท้ายนะครับบางเจ้านี่ขึ้น 2,000 กว่าตัวพันท้ายที่นี่ผมโปรทั้งปืนเลยทั้งหมดนี่นะครับได้ยาง2ได้ลูกกระสุนด้วยกล่องหนึ่งมีเลเซอร์ด้วยจบที่นี่ทั้งหมดเหลือคาเหลือ 1,500 ถ้าชอบทรงแบบเหมือนกับตัวปืนยิงปลาปืนศูนย์ต่างๆมันจะทรงตรงๆอย่างนี้นะครับอันนี้เรียกว่าทรง E เวลาเล็งไม่มีปัญหาเลยพี่เล็งกับ เข้าแก้มพอดีนะครับเพราะว่าศูนย์เล็งมันอยู่สูงมันจะไม่เหมือนกับปืนยิงปลานะครับเพราะฉะนั้นก็ลงตัว E ก็ขายดีทรงนี้ มีตัวนี้นะครับชอบแบบบ้านๆหน่อยเรียบๆนะฮะทรงกำคอผมมีกำคอเรียบๆไม้ประดู่นะครับ แบบนี้ติดเลเซอร์ก็จะประมาณนี้ ตัวเลเซอร์ตัวเล็กผมแถมให้นะครับถ้าเกิดพี่จะเอาตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่500 บาทตัวเลเซอร์แสงเขียวแล้วก็ชาร์จได้มันก็จะมองเห็นตอนกลางวันกลางคืนด้วยนะถ้าเป็นแสงเขียว ซื้อเพิ่ม500นะครับถ้าไม่เอาตัวเล็กก็ตัดออกครับ เพิ่มเงิน300ก็จะได้เลเซอร์ตัวใหญ่นะฮะพี่ สรุปก็คือถ้าจะเอาตัวนั้นก็ตัดออกนะครับเพิ่มเติม300หรือจะเอากล้อง red dot ก็ได้นะฮะตัวนี้เป็นตัวกำคอล่องนิ้วนะครับ ทรงกำคอหน่อยคุณพี่ลองดูว่าชอบแบบไหนนะครับ ดีอย่างก็คือค่ายของผมนะครับ มันมีหลายอย่างให้เลือกแล้วก็มีบริการหลังการขายด้วยนะพี่เพราะว่าสินค้ามันเยอะนะครับส่งแล้วมันมีปัญหาอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะเพราะว่าสินค้าเรามีให้นะครับบางท่านก็ชอบแบบว่ามีสีสันหน่อยนะฮะก็เป็นประมาณนี้ผมลงเป็นสีดำด้านให้นะครับลงดำเงากลับไม่สวยพี่แก้ใหม่หมดเลย ลงเป็นสีดำด้านก็สวยไปอีกแบบนึงบางคนแบบครึ้มๆอะไรต่างๆนะฮะแบบนี้เลยก็ลงสีให้อันนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ ราคาเดียวกันเหลือ1,500โปรนะครับพี่ นะฮะก็มีประมาณนี้นะครับหรือว่าจะไปติดกล้อง red dot ก็ราคาเดียวกันนะครับอย่างเช่นตัวกล้องนะครับยิงกลางวันต่างๆ หรือว่าจะติดด้วยเลเซอร์แสงเขียว อุปกรณ์มีประมาณเท่านี้นะครับ เพราะว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยผมโมไปโปรไปนะครับ จนหมดแล้วก็ผลิตใหม่อยู่ประมาณนี้ทำไม่ค่อยทันนะท่านพี่นะครับ แต่ว่าสั่งก็เท่าที่ผมโชว์มีอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ ตัวง่ามนะครับ ชุดนี้จะต้องถอดออกมาทำทั้งหมด เดี๋ยวไปดูเบอร์โทรกันนะครับพี่นะฮะ พอดีเดินไปเดินมา สรุปเลยก็คือจะได้ยาง 2 ชุดนะครับ แล้วก็ลูกกระสุน 1 กล่องตัวเลเซอร์ชุดเล็กนะครับ คุณพี่จะไปถอดชุดนี้ออกก็ได้นะครับ หรือจะไปเปิดปิดตรงด้านหลังก็ได้ให้เลือกนะครับ เป็นประมาณนี้ รอบบินวันนี้นะครับ เป็นวันที่ 20 นะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปส่งก่อน ส่งทุกวันนะครับ นี่อันนี้เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ นี่ฮะ 0650979599 นะครับ คุณพี่จะทักไลน์ก็ได้เบอร์ไหนก็ได้นะครับ หรือว่าจะโทรนะเป็นผมคนเดียวนะครับ ที่ถืออยู่นะครับช่างล่าช่างคำก็คือเป็นช่องใน YouTube เราใช้ 2 ช่องนะครับ แต่ว่าผู้รักก็เป็นผมคนเดียวมีบริการปลายทางนะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นคุณสการน่าจะเป็นตำรวจนะครับ เป็น หมวดอะไรสักอย่างจำไม่ได้ โอเคฝากกดติดตามด้วยฝากกดแชร์ด้วยนะครับพี่นะฮะสนใจไงก็ทักมาแล้วกันโปรนี้มีจำกัดด้วยเพราะว่าเลเซอร์นะครับ เลเซอร์มีประมาณสัก100ตัวนะพี่โปรให้100ตัวนะครับจะมีมาอีกนะครับ โอเค ขอบพระคุณครับ